ปัตันตาธรรมตะวนะกโรยัมปตันตาธรรมตะวนะกโรยัมปตันตาสาธุสาธุนะมามิสุขตาภวโรพุทโธนามามิกุกุสาโทพุทธเสโทนะโมโกนาคมโนพุทธเสโทนะโมกัสสโปพุทธอัคโขนะโมโลกหิโตนะโพเมตโยมหาวิโร ปัญจพุทโธเสรเจกาวรันตาสัทธาสุขีภวันตุเมสัพพิเทวาสัมมาคตาสิกขิสัมพุทธานุภาเวนะสัทธานุภาเวนะสุวรรณรัชตังอุปนังโกนาคมนานุภาเวนะสุวรรณรัชตังอุปนังอารันตาติกังจักตารคันตเมมาติสโตนะโมพุทธายาอุอมาสังวิตาปะปุปายปะอาปามัจจุปาติมสังอังโกนาอุนะมะขะภาวะโสโสนะโมพระยาอาอานามะภะทะอิอิโอโอเอโกโกเกากัมปะภะภะภะสหสหระอังพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังสามิสังฆังสารนังสามิสาธุข้าพเจ้าขอน้อมนึกระนึกถึงครูเข้าของข้าพเจ้าทุกตนทุกองค์ขอนิมนต์มาทรงฤทธิ์มาประสิทธิ์นามพระพุทธมนต์นี้ให้เป็นน้ำทิพย์เป็นน้ำอมฤตเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แก่อุบาสกอุบาสิกาไปจะสร้างร่างตัวจากพระเนตรอะไรที่เกิดเก่าก็ดีเกิดใหม่ก็ดีที่ยังไม่เกิดก็ดีกรรมก็ดีเวรก็ดีเคราะห์ก็ดีเข็ญก็ดีขอเทพเจ้าเราเทพพยดาทุกตนทุกองค์ขอนิมนต์มาประสิทธิ์น้ำพระพุทธมนต์นี้ให้เป็นน้ำทิพย์เป็นน้ำอมฤตเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำของข้าพเจ้าถ้าเพื่อเพิกถอนสิ่งเลวร้ายต่างๆขอก็ดีกรรมก็ดีเวรก็ดีเข็ญก็ดีที่ได้กระทำมาแล้วก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีขอเทพไทยเทพาทั้งหลายจงเสด็จมารวมเป็นประธานพรในแก่ข้าพเจ้าขอด้วยเถิดสาธุสาธุคุณพ่ออุลุยก็ดีคุณพ่อลิงดำก็ดีคุณพ่อพระดำผู้จอมธรรมมีฤทธิ์ก็ดีคุณพ่อเนรคำผู้จอมธรรมมีฤทธิ์ก็ดีคุณพ่อพรหมรวยก็ดีคุณพ่อเนรแก้วก็ดีคุณพ่ออาจารย์น้อยก็ดีคุณพ่อโพก็ดีคุณพ่อสอนก็ดีคุณพ่อศรีก็ดีคุณพ่อจันทร์ก็ดีคุณพ่อลิ้นก็ดีคุณพ่อคูณก็ดีคุณพ่อพิบูลก็ดีคุณพ่อโชติก็ดีคุณพ่อมั่นก็ดีคุณพ่อศรีทัตก็ดีคุณพ่อคำในก็ดีคุณพ่อคำสิงก็ดีคุณพ่อเต๋าก็ดีคุณพ่อสนก็ดีคุณพ่อคำกนีก็ดีคุณพ่อโตก็ดีคุณพ่อทวดก็ดีคุณพ่อมูลก็ดีคุณพ่อชอบก็ดีคุณพ่อรับก็ดีคุณพ่อผางก็ดีคุณพ่อโลกทิพย์อุดรก็ดีคุณพ่อสำเร็จบุญผู้มีบุญเลิศก็ดีคุณพ่อพระฤาษีอินปันคุณพ่อพระฤาษีคำควรคุณพ่อพระฤาษีสนคุณพ่อพระฤาษีพรหมาคุณพ่อพระฤาษีขี่หอมคุณพ่อพระฤาษีตาไฟคุณพ่อพระฤาษีนาลัยคุณพ่อพระฤาษีนารอดคุณพ่อพระฤาษีตาวัวคุณพ่อพระฤาษีประเจกเจ้า คุณพ่อพันสีเก้าโกฏจักรวาลคุณพ่อพันสีแสนโกฏจักรวาลอยู่ในเมืองโลกธาตุสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพระแม่ธรณีอิสูรคุณน้ำทุกตนทุกองค์ขอนิมนต์มาทรงฤทธิ์มาประสิทธิ์น้ำพระพุทธมณีไปล้างทุกข์ล้างโศกล้างโรคล้างภัยล้างเคราะห์ล้างเข็ญล้างเวรล้างกรรมที่ได้กระทำมาแล้วชาติก่อนก็ดีชาติใดๆก็ดีที่ล่วงเกินมาแล้วก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีของดวงวิญญาณของลูกข้าพเจ้าทั้งหลายที่ล่วงหายไปแล้วให้เสด็จมารับอนุโมทนาแก่คุณพระบิดาคุณพระมารดาได้มาทำพิธีแต่ให้ได้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันแต่ในมื้อนี้แต่ในวันนี้แต่ในวันนี้ให้ท่านได้ไปสู่ความสุขสนุกความสบายหายจากโรคภัยไข้เจ็บโรคาพยาธิทั้งหลายพระบิดาพระมารดาก็ให้มีความสุขอย่ามีทุกข์อย่ามีภัยอย่ามีสิ่งจังไรเข้ามาเบียดเบียนตั้งแต่มื้อนี้ตั้งแต่วันนี้กัมมัสโกมาหิกัมมทายโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรังยังกัมมังกริสามิสาธุพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังพุทโธเมนะโสธัมโมเมนะโสสังโฆเมนะโสพุทธรัตนัตยังธัมมรัตนัตยังสังวิตาปุกายปะหาปามัจจุปันเทมสังกุณาอุนามะภะคะวะวะโสโสนะโมพุทธายาหุลูหุลูสวะหาย สาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังนุภาเวนะจตุรสีติสหัสสานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวานสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลานวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกศีลวัตโกยตวัตโกภรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสกันสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายปีวินัสสตุจเตสสังชยสิทธิธนังระพังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจาโภควะโหสิทธิราโภมหาราโภชัยโยโหตุสิทธิราภามหาราพังราบอะไรต่างๆก็ดีราบอะไรรวยๆก็ดีขอวิญญาณของท่านจงเสด็จออกจากเนื้อจากกายไปอยู่ในทิศทั้งสี่ตะวันออกขอบขอบจักรวาลหาประมาณไม่ได้เทพไทยเทียงผาทั้งหลายเอ๋ยไปอยู่ทั้งจิตจัดใจเหตุไปบาแสนโยชน์โทษจะได้มีพานมานอย่าให้มีของอย่าได้หม่นหมองกับพระบิดาพระมารดาญาติมิตรทั้งหลายหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายข้อหายเข็ญหายกรรมหายเวรกัมมสกากัมมทายโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนังยังกัมมังกริสามิหุนรูหุนรูสวหาย สาธุสาธุข้าพเจ้าขอไหว้พระกุกุสันโธข้าพเจ้าขอไหว้พระโกนาคมโนข้าพเจ้าขอไหว้พระโกนาคมโนข้าพเจ้าขอไหว้พระกัสสโป ข้าพเจ้าขอไหว้พระศรีวิยาเมตโยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอาชีทิศจักรวาลกุดีแปดทิศจักรวาลกุดีจงมาดลบันดาลให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายกรรมหายเวรหายเคราะห์หายเข็ญอย่าได้เกิดได้มีตั้งแต่มื้อนี้ตั้งแต่วันนี้ให้ท่านได้ไปเกิดในที่มีความสุขสนุกสบายหายภัยหายโรคาพยาธิอุบาทด้วยเถิดให้พ่อแม่ก็ดีบิดามารดาก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกตนทุกองค์ก็ขอเชิญ ชิติราโภมหาลาโภชิติราภามหาลาภาชิติราภะมหาลาภะขอท่านทั้งหลายจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายกรรมที่ได้กระทำมาแล้วรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีขอเทพเจ้าเราเทพยดานอยู่ในทิศทั้งสี่ก็ดีในทิศทั้งแปดก็ดีขอจงมาแวดล้อมเป็นบริวารมาเป็นประธานให้แก่ข้าพเจ้าให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายกรรมอย่าได้เกิดได้มีตั้งแต่มื้อนี้ตั้งแต่วันนี้พระบิดาก็ดีพระมารดาก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีกรรมก็ดีเวรก็ดีจงสละพระเพิกโลกถอนพุทโธถอดธรรมะถอดสังโฆถอดพุทโธถอดธัมโมถอดสังโฆถอดพุทโธถอนธัมโมถอนสังโฆถอนพุทโธเคลื่อนธัมโมเคลื่อนสังโฆเคลื่อนพุทโธเลื่อนธัมมาเลื่อนสังฆเลื่อนพุทโธละลายธัมโมละลายพุทโธสูญหายธัมโมสูญหายสังโฆสูญหายเอสายติอิติปิโสนะโมพุทธายะนะมาอุหูอมะสังวิตาภุกายปะอิมัสสมิงกายเยปัตวินอินามังภะคะวะวะโสโสนะโมพุทธายะหุลูหุลูสวะหาย สาธุสาธุเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยปริมาณังอุทังอโทจะติริยัญจะอสัมปทังอเวรังอสัมปทังทิสันจรังนิสุโนวาสยโนวายาวัตสะวิกตามินโตเอตังสันติงอจิตโตยะพรหมเมตังวิหรังอิทังมาหุทิฏฐิจะอนุปาคมังสีรังวาสสเนระสัมปันโนกามเมสุวินยเกตังสุจัตุขปัสสะยังกุณลีติติสาธุสาธุนักขตยักขโปตนังปะปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนังอันตวะเตสังอุปัตเวนักขตยักขโปตนังปะปะกหานิวารณาปริตสานุภาเวนังอันตวะเตสังอุปัตเวนักขตยักขโปตนังปะปะกหานิวารณาติริตสานุภาเวนังอันตวะเตสังอุปัตเวโอกาโอกาสาธุสาธุหาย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  สาธุสาธุสุขเทวามหาเทวาอุปเทวาสังฆเทวามหาอุปเทวาสังฆเทวาอายัญจะโขทักขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาติการัตตังอิตายัตตะธนาโสอุปกัมปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปธนาบุสจักตะอุลรามปรัญจภิกขุนามานุปาตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัมปกันติสัพเพสตาเวราหนตุสัพเพสตาปยาปัสสาหนตุสัพเพสตานิคาหนตุสัพเพสตาสุขีตนังปหารันตุสุขีสุขีอเสสโตทุกขปตาจนิทุกขปยาปตามจนิปยาสุขปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพเพสตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดขออย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอภยาปัจจาหนตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดขออย่ามาขอดกรรมขอทำเวรซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขีตนังปริหารันตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนในพ้นทุกข์ทุกองค์ทุกตนก็ขอเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ได้พ้นทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นสาราภูสัตว์ที่เกิดเป็นนันทสัตว์ที่เกิดเป็นสังเสสสัตว์ที่เกิดเป็นโอปาติกะจงมารับเอากุศลผลบุญในส่วนตัวทุกตัวสัตว์เอ่ยสาธุสาธุสาธุ จบแล้ว
เก็บได้